เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราก็จะมาลงดันเรือครับ โดยใช้อาชีพ Sara
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็ว ปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
มาดู buff ดันเรือใน week นี้นะครับ อันแรกก็คือบอสมีเกราะเวทนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัว damage เวทนะในการทำลายเกราะนะครับ อันขวาก็เป็นโฮรองนะครับ ที่มันจะระเบิดใส่เรานะฮะ เราต้องรีบทำลายมัน ส่วนในเรื่องของบอสนะครับ ก็มี Stormy อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ หมายายนะครับ อาจจะใช้ไฮลิชแก้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นพาราแก้ก็ได้นะครับ ในการ provoke แต่คราวนี้ครับ ในกรณีถ้าเป็นเอ่อเวทนะครับ อย่างซันเนี่ยใช้ Sara นะครับ ต้องใช้ relic อันนี้ครับ ไม่สนสะท้อนนะครับ จะได้สู้หมายายได้แบบสบายใจนะครับ ถ้าเกิดพาราโวกไม่ทันหรือว่าไฮลิชเนี่ยไม่ได้เอ่อพังเกาะนะครับ เราก็สามารถยิงได้เลยทำ damage ได้นะครับ โดยที่ไม่มีการสะท้อนนั่นเองครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเอออยากจะเล่นเป็น damage โดยที่ไม่มีไฮลิชหรือพารานะครับ ก็ต้องใช้เป็น relic อันนี้เท่านั้นนะฮะ ส่วนสายกายก็เป็น relic ไม่สะท้อนกายก็ได้ครับ ที่เป็นรูปเกราะสีส้มๆนะฮะ บอสตัวถัดมาครับ ก็จะมี Wish Calamity นะครับ ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้ item ได้ แล้วก็จะคอยล็อกขาเรานะฮะทำให้เราขยับเขยื้อนไม่ได้ แต่ว่า Seed ครับทำให้เราไม่มี เอส พี เล่นนะครับ แล้วก็มีระเบิดที่รุนแรงนะฮะ เรามาลองซ้อม Seed กันก่อนนะครับ ถ้าวิธีการหลบระเบิด แบบง่ายๆสุดเลยนะ ใช้เป็นยันต์มืดนะครับ เพื่อที่จะได้หลบ damage ได้บ้างนะครับ ไม่โดนตลอด ต่อมาครับก็ไว้นะครับ ดอกบัวขาวนะฮะ ไม่ว่าเราจะเลือดหมดหรือหลอด เอส พี หมดนะครับ เราก็กดใช้ได้เรื่อยๆเลย อ่า อย่างสมมุติว่าซันโดนมันดูด เอส พี อย่างเงี้ย หมดหลอดไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ ก็กดดอกขาวไปนะครับ เลือดแล้วก็หลอด เอส พี ของเราเนี่ยก็จะเต็มเหมือนเดิมนะครับ skill ก็จะกลับมาใช้ได้นะฮะ ไม่มีอะไรยากครับ เพียงแค่อย่าไปงกนะครับ ดอกขาวเนี่ยอย่าไปงกนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูตาหนึ่งครับ อาชีพที่เราใช้นะครับ เราก็จะมีโรนินนะครับ damage หลักพระนะครับ พระใน week นี้อาจจะเป็นพระทุบผสมไฮบริดนะฮะ ก็คือเป็นแมกนัสด้วยนะครับ ที่เป็นเวทนะฮะ มันจะได้ช่วยการพังเกาะ ส่วน Sara ครับ แนะนำว่าตาแรกให้ใช้ยันไฟก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีระเบิดรัวๆได้ ห้าถึงสิบ ทีนะครับ ทำให้เอ่อศัตรูรอบๆเคลียร์ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ระเบิดได้เรื่อยๆเลยนะครับ ห้าถึงสิบ ทีอะนะฮะ พังเกาะก็ง่ายนะครับ ก็เลยมองว่าเออ Sara เนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นฮีโร่ที่มี damage ตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของไฟ นะฮะ เป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับ สามารถตีโฮลองเป็นกลุ่มๆได้นะฮะ แล้วก็ยังมี skill ธาตุ Ghost นะครับในการสร้างเกราะ skill มืดในการเคลียร์มอนนะฮะ แล้วก็ skill ที่เป็นมังกรสามหัวในการเคลียร์มอนเช่นกัน นะครับ อาชีพที่ต่อมาควรต้องมีนะครับ เป็นพาราหรือไฮลิชก็ได้นะครับ หรืออย่างที่บอกไปเราต้องใช้เป็น relic เอ่อไม่สนสะท้อนนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆมีนะ ถ้าไม่มีก็ต้องใช้เป็นอาชีพในการแก้ทางนะครับ ส่วนอาชีพถัดมาครับก็จะเป็นคาลิสเบิร์กนะครับในการเพิ่ม damage ให้เรานั่นเองนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็น relic ไม่สนสะท้อนเวทนะครับ แล้วเราก็สามารถยิงได้อย่างสบายใจ อืมแต่ถ้าไม่มี relic ก็ต้องอย่างที่บอกไปพาราไม่ก็ไฮลิชนะครับ work สุด อ่า เนี่ยครับ เอ โอ อี ไป พอมันมีพวกลูกไฟโฮลองเกิดมาแบบนี้นะครับ เราก็ใช้พวกเวทธาตุมืดก็ได้ครับ มันเคลียร์เยอะเหมือนกัน มังกรสามหัวก็ได้นะครับ เคลียร์เยอะเหมือนกัน หรือจะเป็น damage เอ โอ อี ไฟก็สามารถทำได้เช่นกัน ส่วนอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เราก็ใช้เป็นลุงโฮเกรเฮนนะครับ ในการลดเกราะนะฮะของศัตรูนั่นเอง เออ จริงๆมันเป็นนินจาก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะเลือกว่า เออ ใช้เป็นอาชีพอะไรในการ sup นะครับ แต่ได้หมดเลยทุกอาชีพ sup นะครับ แมวก็ได้นะฮะ อืม พอหมายายตายไปก็ไม่มีอะไรน่าจะยากแล้วครับ เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วมันจะสะท้อนเราไหม เพราะว่ามันไม่มีแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆอาจจะกลับมาเปลี่ยนเป็น relic อันเดิมก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวสะท้อนแล้ว ส่วนโฮลองเนี่ยจริงๆตีหรือไม่ตีก็ได้นะครับ จะตีแค่ตอนมันก่อนระเบิดก็ได้นะ คาริสเบิร์กมันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เออเคลียร์พวกโฮลองได้เยอะเหมือนกันนะครับ แค่ระเบิดกุหลาบทีเดียวอะ เออโฮลองเนี่ยหายทั้งฝูงนะครับ แล้วก็ยังเป็น buff นะครับในการเพิ่ม damage ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม damage ของ Sara นะครับ รวมถึง damage ของโรนินนั่นเอง อ่ะให้ตีตัวซีดก่อนนะครับ เพราะซีดเนี่ยมันทำให้เปลืองดอกขาวนะเพื่อนๆนะ ส่วน Witch Calamity เนี่ยมันก็แค่จับขากับไม่ให้เราใช้ item นะครับ อ่าพอเราใช้เป็นพวกยันมืดเนี่ย ข้อดีมันก็คือมันจะไม่ค่อยโดน damage เยอะเกินไปนะครับ เพราะอย่างที่บอก Sara ที่ซันเอามาเนี่ยมันเป็น สาย damage เวทล้วนนะครับ ฉะนั้นเออมันอาจจะตายง่ายนิดนึง ก็ต้องกดดอกขาวบ่อยๆ เวลาที่เรา เอช พี หมดหรือว่า เอส พี หมดนะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ skill ไม่ได้นะ ก็อย่างที่บอกไปครับ อย่าเอาเปรียบเพื่อนนะครับ กดดอกขาวได้กดไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเวทหรือ sup นะครับ ถ้ามัวแต่หวงเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้หรอกครับ เอามาใช้ลงดันนะครับ นานๆที อย่าไปหวงครับ อย่าไปหวง จะได้ผ่านไปพร้อมกันนะครับ เพราะนี่ขนาดเล่นแบบว่าดีๆแล้วนะ ยังตายสองเลยนะครับ ถ้าไม่กดดอกขาวนะครับ อาจจะตายมากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดมันมีเกราะขึ้นมาก็เราเป็นหน้าที่เวทไง ก็พังเกราะให้เรียบร้อยนะครับ กด skill อะไรก็ได้ ธาตุ ghost ก็ได้ ธาตุ ghost มันก็ตีรัวดีนะครับ หรือว่าจะเป็นสแปมไฟรัวๆก็ได้นะครับ อืม มีหลายอย่างนะ Sara ที่แบบเวทอะ <laughs> มันเยอะมากเลยนะครับ อืม ที่สามารถทำฮิตพังเกราะได้ อ่า พอซีตาย Witch Calamity นะครับ ก็ไม่ยากแล้ว เพราะว่ามันแค่ไม่ให้เราใช้ของกระจับขาเท่านั้นเองนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดมันจะระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เดินออกมานอกวงแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ ลองสังเกตดูว่ามันจะระเบิดนะฮะ มันจะมีเป็นวงๆ อ่ะ พอเสร็จแล้วก็มาหน้าเรือครับ หน้าเรือก็ไม่มีอะไรยากแล้ว เราก็ เอ โอ อี ไปสักจุดนะครับ ไม่ต้องเลือกมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เลือกเนี่ย อาจจะเป็นตัวหมาฟ้าก่อนนะครับ หมาน้ำแข็งอะนะฮะ แต่ของเราก็คือตีไปรวมๆครับ มันก็โดนหมดนะฮะ เนี่ยครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม เออ Sara damage ก็สามารถลงได้นะครับ ส่วนอาชีพเวทอื่นๆ จริงๆก็สามารถลงได้ ไม่ว่าจะเป็นงู พระแมกนัส นะฮะ ได้หมดเลยนะครับ นินจาก็ได้นะครับ อืม เป็นเวทเหมือนกัน โอเคนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นดูครับ มันจะยากตรงไอ้ Witch Calamity กับ Seed เนี่ยแหละ คือมันยากนะครับ เพราะว่ามันทั้งจับไม่ให้เราใช้ไอเทม แถมยังดูด เอส พี อีกนะครับ กดดอกขาวบางทีก็ไม่ได้ในบางจังหวะนะครับ โอเคนะ สิบห้า เอส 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 ไปที่เรียบร้อยครับ ยังไงก็ถ้ามีวิธีเล่นอื่นๆ เพื่อนๆแนะนำกันได้นะครับ ส่วนของสวมใส่นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนทุกชิ้นก็ได้นะฮะ แต่ไกด์ไว้คร่าวๆนะครับ เออ ยังไงก็ไปลองหาดูครับ